ผู้บริหาร The Outdoor place ศรีนครินทร์จัดโครงการอิ่มอุ่น เปิดโรงทานเลี้ยงอาหารกลางวันฟรีให้กับประชาชนทั่วไป และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ที่บริเวณด้านหน้าประตูกลาง The Outdoor place ศรีนครินทร์ ตำบลบางเมืองใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายถนอมศักดิ์และนางสาวตุ๊กตา สาแก้ว 2 ผู้บริหารบริษัทมั่นคงมั่งคั่งพาณิชย์จำกัด หรือ The Outdoor place ศรีนครินทร์จัดโครงการอิ่มอุ่น เปิดโรงทานเลี้ยงอาหารกลางวันฟรีให้กับประชาชนทั่วไป และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 โดยมีนายอธิเดช วิรามิตรชัย ประธานชุมชนหมู่บ้านทวีทอง1พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานบริษัทมั่นคงมั่งคั่งพาณิชย์จำกัด หรือ The Outdoor place ศรีนครินทร์ช่วยกันตักข้าวสวยและอาหารประกอบไปด้วยเมนูแกงไก่ใส่มะเขือ ผัดพริกหยวก ผัดผักรวม ต้มจืดผักกาดดอง และขนมโดนัทแจกให้กับประชาชนทั่วไป และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 โดยบรรยากาศภายในงานมีประชาชนหลากหลายสาขาอาชีพที่เดินผ่านไปมา ต่างก็แวะรับอาหารกลางวันไปรับประทานกันเป็นจำนวนมาก ด้านนายถนอมศักดิ์สาแก้ว ผู้บริหารบริษัทมั่นคงมั่งคั่งพาณิชย์จำกัด หรือ The Outdoor place ศรีนครินทร์ได้กล่าวว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้ร่วมกันแบ่งปัน ซึ่งเป็นโครงการอิ่มอุ่นจากโครงการ The Outdoor place โดยจะจัดเลี้ยงอาหารกลางวันฟรีทุกวันพระใหญ่ โดยกิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นก่อนเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 รวมแล้วกว่า 10 ครั้ง และก็จะจัดกันไปอย่างต่อเนื่องทุกเดือน เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนในยามลำบากตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา
ไม่อิ่มเอาเพิ่มได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ สอยนะครับที่ห้าง Outdoor Place กันบ้างนะครับ มีถึง2 ทุ่ม 4 ทุ่มครับ4 ทุ่ม
จาก The Outdoor Place นะครับ วันนี้ก็เป็นวันบุญอีกวันหนึ่งครับ ที่เราได้ร่วมกันแบ่งปันนะครับ เป็นโครงการอิ่มอุ่นนะครับ จาก The Outdoor Place ทุกวันพระใหญ่ครับ เราจัดกิจกรรมอันนี้มาตั้งแต่ก่อนโควิดนะฮะตั้งแต่ปีที่แล้ว อันนี้ก็รวมแล้ว10 กว่าครั้งแล้วครับ แล้วก็จะจัดกันไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อแบ่งเบาภาระช่วยเหลือกันในวันที่ลำบากครับ มากน้อยก็ได้แบ่งปันกันนะครับ วันพระใหญ่หน้าก็อย่าลืมนะครับมาเจอกันที่
ทีมข่าว AEC
The Outdoor Place ครับขอบคุณครับ
TV Channel รายงาน